โผล่อีกราย พระเอกตัวท็อปในคอน BLACKPINK น่าจะมาเชียร์ลิซ่า เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา มีดาราคนดังหลายราย ที่ไปเยี่ยมชมคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Seoul ซึ่งหลายๆคนในจำนวนนั้น คือเป็นระดับพระเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงเกาหลี และเคยร่วมงานกับสาวๆ BLACKPINK มาแล้ว เช่นจองแฮอิน ที่ร่วมงานกับจีซู ในซีรีส์ Snowdrop เป็นต้นและล่าสุดมีการเปิดเผยว่า มีคนเห็นพระเอกคนดังพัคโบกอมไปดูคอนเสิร์ตเช่นกัน ตามที่แฟนๆได้ถ่ายภาพและคลิปนั้น พัคโบกอม สวมฮู้ดสีชมพูและเสื้อเชิ้ตสีดำ ซึ่งเป็นสีทีมและเป็นชื่อวงของ BLACKPINK ด้วย บ่งบอกได้อย่างดีว่า พัคโบกอมคือหนึ่งบลิงตัวพ่อ คาดเดากันว่าเหตุผลที่พัคโบกอมไปชมคอนเสิร์ตของ BLACKPINK น่าจะเป็นเพราะเคยร่วมงานกับลิซ่ามาก่อน ในการเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ของเซลีนด้วยกันก่อนหน้านี้นั่นเอง โดยทั้งคู่เข้าร่วมชมโชว์ของเซลีนพร้อมๆกับวีวง BTS